เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกลับมาพ้อกันอีกในบรรยากาศของชุมชนคนอีสาน คลิปนี้นำพี่น้องมาเลาะเบิงชุมชนเศรษฐกิจของจังหวัดบึงกาฬอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในเขตท้องที่ของอำเภอเซกา นับว่าเป็นชุมชนใหญ่และก็ มีความเจริญบ่แพ้ระดับหลายๆอำเภอเลยล่ะครับ ไปครับพี่น้องมาเข้าไป เลาะเบิงชุมชนเพิ่นนำกันครับ ว่าชุมชนหม่องนี้ คือบ้านอีหยัง มีประวัติความเป็นมาจังใด ไปครับพี่น้อง ชุมชนที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือบ้านท่าสะอาด เป็นตำบลตำบลหนึ่งของอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ จากประวัติความเป็นมาในอดีตเดิมนั่น ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ ราษฎรส่วนมากเพิ่นกะ อพยพมาจากท้องถิ่นอื่น ซึ่งมี อยู่ประมาณสิบหลังคาครัวเฮือนครับในยุคนั้นสมัยนั้น เพิ่นได้พากันมาตั้งบ้านขึ้นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสงคราม ทางฝั่งด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำก็มีต้นไม้ใหญ่คือ ต้นเปือยหรือว่าต้นตะแบกบ้านเฮานั่นแหละครับ บริเวณแถวนี้ก็เป็นป่าดงดิบ ซึ่งมีนายอุ่นกัสสปะเพิ่นเป็นผู้นำ ก่อตั้งสร้างบ้านแปลงเมือง แล้วก็ให้ชื่อบ้าน ในตอนแรกว่าบันทาเรื่องเปือย ทาก็หมายถึงลักษณะ ที่ลาดชันลงไปหาแม่น้ำนั่นแหละครับ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นทา คำว่าเรื่องก็หมายถึงราบลุ่มเป็นหนองน้ำเป็นเวิ้ง ส่วนคำว่าเปือยก็ได้มาจาก ชื่อของต้นตะแบก ในอดีตยุคนั้นสมัยนั้นการปกครองบ้านก็ขึ้นอยู่กับตำบลท่ากกแดงอำเภอเซกา นายอุ่นกัสสปะเพิ่นเห็นว่าทำเลดังกล่าวเป็นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาติมีป่าชุกชุ่มเพิ่นก็จึงได้ล่องเรือสำรวจพื้นที่อีกไปตามแม่น้ำสงคราม มุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเพิ่นก็ได้พบได้พ้อกับหินดานขนาดใหญ่ครับ กว้างประมาณสี่สิบเมตรยาวประมาณแปดสิบเมตร อยู่ริมฝั่งน้ำสงคราม ลักษณะคล้ายๆกับ รูปแรด ตรงช่วงกลางสิมีหลุมน้อยๆลึกประมาณแปดเมตร มีน้ำขังอยู่เต็มเป็นน้ำเค็ม นายอุ่นกัสสปะเพิ่นก็จังเอาน้ำเค็มที่พบพ้อในบ่อในหลุม มาต้มเป็นเกลือ ไว้ใส่กินไว้ใส่บริโภค จากนั้นก็ได้ตั้งชื่อบริเวณที่พบที่พ้อหม่องนี้ว่าบ่อหัวแหก เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ก็ได้มีราษฎรจากท้องถิ่นอื่นๆเพิ่นได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัย นำตลอดเรื่อยๆบ่ได้ขาด ส่วนมากก็สิมาจากบริเวณใกล้เคียง บ่ว่าสิเป็นทางเมืองนครพนมเมืองธาตุพนม ทางอำเภอศรีสงคราม ด้วยเห็นว่าเป็นที่มีทำเลเหมาะสมในการประกอบอาชีพ แล้วก็อุดมไปด้วยทรัพยากร มากมายมีทรัพย์ในดินมีสินในน้ำ เป็นแหล่งผลิตเกลือสินเธาว์ที่มีคุณภาพ เดี๋ยวก็มีการบอกต่อๆกันไป เหตุให้เกิดการชักชวน กันอพยพเข้ามาอยู่สมทบ ที่บ้านท่าเรื่องเปื่อยนี่เป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาก็มีพ่อใหญ่เฒ่าจานพร้อมด้วยชาวบ้าน เพิ่นก็ได้ร้องขอจัดตั้งหมู่บ้าน ไปยังทางอำเภอ ในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในอำเภอเซกาซึ่งตอนนั้น ขึ้นอยู่กับจังหวัดหนองคาย เพิ่นก็ได้มีการประกาศจัดตั้งหมู่บ้านท่าเรื่องเปื่อยขึ้นโดยเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นบ้านท่าสะอาด มีนายอุ่นกัสสปะ เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก นายออนตาเอกประสิทธิ์เป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สอง นายท่องอินเสาใบเป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สาม นายแพ่งผลจันทร์ เป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่สี่ต่อๆกันมา หลังจากนั้นต่อมาเมื่อวันที่สามมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บ้านท่าสะอาดก็ได้รับยกฐานะขึ้นเป็นตำบลท่าสะอาด ซึ่งแยกเขตการปกครองออกมาจากตำบลท่ากกแดง มีนายแพ่งผลจันทร์เป็นกำนันคนแรก ตำบลท่าสะอาดปัจจุบันก็ประกอบไปด้วยบ้านท่าสะอาดบ้านม่วงขั้นบ้านหัวแหกบ้านตาลเดียวบ้านย่างชุ่ม บ้านสมสนุกบ้านโนนสวัสด บ้านไม้สามัคคีบ้านอุดมสมพร บ้านปากอ บ้านท่าสะอาดใต้บ้านสุขเจริญบ้านไส้ทอง ร่วมกันกะมีสิบสามหมู่บ้าน โดยความที่ว่า บ้านท่าสะอาดหรือตำบลท่าสะอาด มีเศรษฐกิจที่ดีมีความเจริญรุ่งเรือง ประกอบกับความอุดมสมบูรณ์ของท้องที่ เหตุให้กระทรวงมหาดไทย ได้ประกาศจัดตั้งบ้านท่าสะอาดขึ้นเป็นสุขาภิบาล เมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหก ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งร้อยสิบตอนที่หนึ่งร้อยสิบหกลงวันที่สิบสามสิงหาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งมีพื้นที่ สิบจุดสองศูนย์ ตารางกิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่บริเวณหมู่บ้านชุมชนในเขตตำบลท่าสะอาดบางส่วนเก่าหมู่บ้าน นั่นก็คือบ้านท่าสะอาดหมู่ที่หนึ่ง บางส่วนบ้านม่วงขั้นหมู่ที่สองบางส่วน บ้านหัวแหกหมู่ที่สามบางส่วน บ้านสมสนุกหมู่ที่หกบางส่วน บ้านโนนสวัสดหมู่ที่เจ็ดบางส่วน บ้านอุดมสมพรหมู่ที่เก้าบางส่วน บ้านปากอหมู่ที่สิบบางส่วน บ้านท่าสะอาดใต้หมู่ที่สิบเอ็ดบางส่วน แล้วก็บ้านสุขเจริญหมู่ที่สิบสอง หลังจากนั้นต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากสุขาภิบาลท่าสะอาด มาเป็นเทศบาลตำบลท่าสะอาดจนถึงปัจจุบัน เทศบาลตำบลท่าสะอาดมีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียงฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตของบ้านไม้สามัคคีตำบลท่าสะอาด ทิศใต้ติดกับเขตบ้านท่าดอกคูนตำบลท่ากกแดง ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับบ้านหนองชัยว่านใต้ตำบลปงไห้ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับบ้านตันเดียวตำบลท่าสะอาด ครับได้นำบริบทชุมชนพร้อมด้วยข้อมูลพื้นฐานของ พี่น้องเจ้า ชุมชนท่าสะอาดมาเว้ามาเล่าสู่พี่น้องท่านผู้ชมฟังแล้วกะ สิพังพายต่อล่ะครับไว้พบพอกันใหม่คลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมหลายๆครับที่ได้ติดตาม กดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ้านๆ ที่นำเสนอเรื่องราวประวัติตำนานความเป็นไปเป็นมาของท้องถิ่นต่างๆไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ